อ่า
การสุดหล่อช่างกล
เวลา เวลาที่เราจะหา alignment นะครับสำหรับเครื่อง wire cut เนาะเราได้ขาไดแอนมานะครับ แล้วเอาแม่เหล็กเนี่ยมาแปะที่ตรงนี้ ต้องตรงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสแตนเลสแม่เหล็กมันไม่จับเข้าใจไหมแล้วก็เนี่ยให้ดันสายน้ำเนี่ยไปข้างนู้น อยู่ให้ตำแหน่งที่มันอยู่มั่นคง แล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่ากว่างานใช่ไหม
เอ่อ
เราทำไง
ยกขึ้น
อ่ายกแกน Z ขึ้นไปนะครับ เลื่อน Z ขึ้นไปแกน Z แบบนี้นะ บวกขึ้นไปแล้วก็ ไปทางนี้ไปทางนี้แกนอะไร
แกน X
x
X บวกโอ้ลบ
บวกนะ
X ลบ
x ลบอ่า แล้วถ้าเผื่อไปเร็วๆแบบนี้ยังไง
ต้น
เสี่ยงไหม
เสียงยัง
ทำไงถึงจะไม่เสี่ยง
อ่ายกขึ้นเองครับ ยก Z ครับ
ฮะ ยก Z ขึ้น แล้วถ้าจะเอา y ไปนู่นได้ไหม
ได้ครับ
เอาทั้งสองอย่างเนาะ
ครับ
y y ไปนู่นไปยังไง
เอ่อ
y อะไร y y บวกอ่ามานี้ปุ๊บแล้วก็
บวกครับ
x x อะไร x ลบเออ เร็วไหม
เดี๋ยว
ถ้าเร็วนะครับมากด speed นะครับ จะมี speed ตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์คือเร็วสุด หนึ่งก็จะ ยังไงครับ ช้าลง สอง ช้าลงไปอีก ไปไหมนี่
ไป
ไปไม่ไปดูนี่เห็นไหมไปนะครับ
อ๋อ
ถ้าสามนี่คือแบบ ช้าที่สุดนะครับ ก็เอาหนึ่ง แล้วก็ดูด้วยนะว่ามันจะน็อกหรือเปล่า อ่ายังไม่น็อกเนาะ แล้วก็เป็นไงครับเคลื่อนมาหางานเนาะ
ครับ
อ่าเคลื่อนมาหางานเป็น y
ไปลบ
y ลบ จอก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 มาก็ได้ แล้วก็ค่อย อ่า speed สองนะครับ ก็เป็น y ลบเหมือนเดิม ค่อยๆเข้ามา
ต้องชนไหมครับ
แต่จะชนจนให้เข็มมันขึ้น นะครับ ขึ้นหรือยังอ่าขึ้นไปแล้ว เอาไว้สักยี่สิบ ส่วนจะปรับหรือไม่ปรับก็แล้วแต่เนาะทีนี้ก็เลื่อนแกนมาทางนี้ แกนอะไร
X บวก
แกน X ครับ
x บวกใช่ไหมอ่า x บวกเป็น อ่าหนึ่งแล้วกัน เห็นเข็มไหม
เห็นครับ
เข็มเป็นไง
ต่ำครับ
เข็มต่ำว่าเข็มหมุนไปทาง
ทวนเกม
ทางทวนเข็มทำยังไงกับมัน เคาะทางนี้ขึ้นไปนู่น
ครับ
อ่าเอาอะไรมาเคาะหน่อยดิ ทองแดงน้อยเราอยู่ไหน ทองแดงน้อยอลูมิเนียมก็ได้มา มีไหมน่ะ เออนะเคาะไป ให้มันอยู่ที่ยี่สิบเนาะ อ่า แล้วก็เลื่อนไปดูอีกทีเป็น x ลบ ก็ยังสูงอยู่ เคาะฝั่งนี้ก็ได้นะแล้วแต่ถนัด เคาะฝั่งนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ x บวก ลบอยู่สองขีดไปสักขีดหนึ่ง ลบ
ได้ครับ
หืมได้ไหม แถมแถมแถม บวกบวก อ่า อ่า แต่นี้คือการ หา alignment นะครับแล้วก็มา เพิ่มแรงแคมเข้าอีกนิดนึง มันไม่หลุดไปไหนหรอกนอกจากว่าจะเอาหัวหัวไกด์มาชน ใช่ไหมอ่าที่เหลือก็ แซดบวกขึ้นไป อ่าแซดบวกเสร็จปุ๊บก็เอางานออกนะครับ ไปเอาแม่เหล็กออกไอไอไดแอนออก เราเก็บเวลาเก็บทุกครั้งก็ควรที่จะเก็บให้มัน อยู่ท่าที่ปลอดภัยเนาะ หาที่ไปวาง alignment จบ